ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่156ถอดหน้ากากออกให้ฉันเดี๋ยวนี้ ชั้นบนผ้าไหมพูดกับนภาลัยถ้าคุณไม่ยอมลงไปคุณนายจะให้บ่าวรับใช้ยกอาหารขึ้นมาด้านบนและมานั่งทานข้าวเป็นเพื่อนคุณที่นี่แทนค่ะ ผ้าไหมแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนนภาลัยชะเง้อมองไปยังแผ่นหลังของผ้าไหมที่หายลับตาไปรู้สึกว่าจะกินหรือไม่กินก็ต้องลงไปอยู่ดี จังหวะที่เธอเตรียมจะออกจากห้องวิจัยยานั้นโทรศัพท์มือถือพลันดังขึ้นทันที จึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อเหลือบมองหน้าจอที่ปรากฏขึ้นพลางกดรับสายสวัสดีค่ะ พวกเราถึงอเมริกาแล้วพักในคฤหาสน์อันสวยงามหลังหนึ่งสภาพแวดล้อมดีมากคุณไม่ต้องเป็นห่วงลูกๆดีใจกันยกใหญ่เลยแหละพิมพลเพิ่งจะลงจากเครื่องบินส่วนตัวและรีบรายงานสถานการณ์ทางนั้นทันที ในตาลพาลัยอมยิ้มพลันกระซิบพูดงั้นก็ดีมากเลยค่ะพวกคุณสนุกกันให้เต็มที่เอาไว้ค่อยคุยกันนะฉันต้องไปกินข้าวแล้ว ตกลงครับงั้นคืนนี้ผมโทรศัพท์หาคุณพวกเรายังไม่ได้เปิดกระเป๋าเดินทางเลยเนี่ย โอเคค่ะ พิมพลสิ้นสุดการสื่อสารนภาลัยเก็บโทรศัพท์และเดินลงไปชั้นล่าง เมื่อมาถึงด้านหน้าประตูห้องอาหารเธอรู้สึกว่าบรรยากาศของวันนี้มันไม่เหมือนวันก่อนๆคนึงนิดนั่งเป็นประธานอยู่บนเก้าอี้รับประทานอาหารสีขาวอย่างสงบเสงี่ยมเธอชำเลืองมองมาทางหญิงสาวที่ใส่หน้ากากสีดำที่เพิ่งเดินมาทางนี้ด้วยอารมณ์โกรธเคืองเล็กน้อยนภาลัยชะงักฝีเท้ายืนนิ่งหยุดอยู่กับที่ตอนที่เตรียมจะเอ่ยปากคนึงนิดพลันพูดเสียงแข็งทันทีถอดหน้ากากออกเดี๋ยวนี้ การสบตาเธอหน้าอกนภาลัยหดตัวลงเล็กน้อย เร็วหน่อยคนึงนิดตบโต๊ะและลุกพรวดจนทำให้ทุกคนตกใจจนขวัญเตลิดไปตามๆกันนภาลัยพลันชะงักอย่างเห็นได้ชัดถูกจับได้แล้วเหรอเนี่ย หลังจากนั้นชั่วอึดใจนภาลัยที่เตรียมใจไว้ดีแล้วท่ามกลางการจับจ้องจากคนึงนิดพลันยกมือขึ้นถอดหน้ากากสีดำลง ใบหน้าเล็กอันวิจิตรงดงามทำให้หัวคิ้วของคนึงนิดย่นเข้าหากันทันทีในตาเย็นชาลงเยอะ ราวกับบรรยากาศมันหยุดนิ่งกระทันหันสมองของผ้าไหมขาวโพลนตามคนึงนิดเดินย่างก้าวมาทางด้านหน้าวินาทีที่หยุดนิ่งอยู่ด้านหน้าของนภาลัยนั้น เพีย ใบหน้าของนภาลัยถูกตบจนเอี้ยวไปอีกทางใบหูมีเสียงอื้ออึงด้านหน้ามีดาวระยิบระยับไปทั่ว จากนั้นพลันเกิดอาการบวมแดงขึ้นมาครึ่งใบหน้าของเธอตามมาติดความรู้สึกเจ็บชาเพิ่มมากขึ้น ผ้าไหมที่อยู่ด้านข้างก็ตะลึงพรึงเพริดเช่นเดียวกัน ทำไมคุณนายถึงลงมือทำร้ายคนได้เนี่ยนภาลัยอดกลั้นความโกรธเอาไว้ในใจและคอยตักเตือนตนเองว่าเธอเป็นมารดาของพิมพลเป็นย่าของลูกต้องให้เกียรติเป็นอย่างมาก ดังนั้นเธอจึงค่อยๆหันใบหน้าที่ถูกตบจนหน้าเอี้ยวไปอีกทางกลับมาและชำเลืองมองคนึงนิด เธอมองเห็นใบหน้าครึ่งหนึ่งที่อยู่ใต้หน้ากากดวงตาคู่นั้นที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความจงเกลียดจงชังและอาการรังเกียจรังงอน โกหกฉันโกหกลูกชายของฉันนั่นคือแววตาที่อยากจะสับเธอเป็นหมื่นๆชิ้นอย่างทนรอไม่ไหวแกยังอยากจะเสแสร้งไปถึงเมื่อไหร่ นภาลัยตั้งสติทันเรื่องโกหกคนเธอจึงกระวีกระวาดกล่าวขอโทษทันทีขอโทษค่ะ ไม่รอให้เธอได้พูดเพิ่มเติมคนึงนิดพูดเหยียดหยามสวนทันควันแกกับหมอกรินได้กันมานานแล้วใช่ไหมเด็กสองคนนั้นก็เป็นลูกของเขานะสิไม่งั้นทำไมเขาถึงได้รวมหัวช่วยแกโกหกด้วย คุณพูดอะไรออกมานภาลัยเลิกคิ้วเพื่อต้องการอธิบายกะ ยังอยากจะหาข้ออ้างอีกเหรอหรือว่าสร้างเรื่องได้น่าเชื่อมากกว่าความโกรธเคืองตีพุ่งจากหัวใจคนึงนิดอีนางเด็กบ้านป่าเมืองเถื่อนกล้าปลอมตัวเป็นเภสัชกรรมิตางั้นเลยเหรอตกลงว่าพวกแกคิดจะทำอะไรกันแน่ เด็กๆเป็นลูกของไอ้กรินใช่ไหม ปลอมแปลง DNA มางั้นสิ เมื่อได้ยินคำพูดพวกนี้นภาลัยหมดคำพูดทันทีการเผชิญหน้ากับคนบ้าอันน่าสมเพชเช่นนี้เธอรู้สึกว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาสามารถอธิบายอะไรได้ โพรงปากนภาลัยมีกลิ่นเลือดคละคลุ้งเธอชูมือขึ้นมาเช็ดมุมปากอย่างแผ่วเบาจนเห็นว่ามีเลือดไหลออกมา ถ้าไม่ใช่ว่ายานีคอยเตือนฉันมาอีกทีตระกูลกงพลีคงถูกแกกับไอ้กรินปอกลอกจนหมดตัวไปแล้วมั้งคนึงนิดตะคอกใส่เธอพูดจุดประสงค์ของพวกแกคืออะไรเพื่อเงินใช่ไหม นภาลัยไม่เคยได้ยินน้ำเสียงที่แค้นเคืองมากขนาดนี้มาก่อนในตาคู่นั้นราวกับมีกองเพลิงลุกโชติช่วง เขาพัฒนาตัวยา ส่วนแกเข้ามาเพื่อรับเครดิตงั้นสิตกลงว่าพวกแกอับอายเป็นบ้างไหม แกคิดว่าตระกูลกงพลีของพวกเราเป็นคนโง่ใช่ไหม ผ้าไหมคอยประคองคนึงนิดเอาไว้เกรงว่าเธอจะลงมือลงไม้ทำร้ายคนอีก ร่างกายสั่นเทาด้วยความโกรธเคืองโกรธจนหายใจไม่สม่ำเสมอนางนภาลัย นภาลัยชะเง้อมองเธออยู่เช่นนี้ไม่อยากจะอธิบายอะไรเพิ่มเธอเข้าใจอย่างถ่องแท้ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เธอสามารถอธิบายอะไรได้ ไสหัวไปคนึงนิดชี้นิ้วไปทางประตูรีบไสหัวออกไปให้พ้นหน้าฉันเดี๋ยวนี้ฉันไม่อยากเห็นหน้าแกอีก บทที่157เธอไม่มีวันเดินจากไป นภาลัยสบตาเธออย่างกล้าหาญฉันไม่ไปไหนค่ะพรุ่งนี้ฉันค่อยอธิบายกับคุณคุณดูแลตัวเองให้ดีๆพูดจบเธอก็หันหลังเดินจากไป หยุดเดี๋ยวนี้คนึงนิดโกรธจนกำหมัดแน่น ผ้าไหมดึงเธอเอาไว้คุณนายคุณอย่าเพิ่งโกรธคุณไปทำร้ายเธอจนเธอได้รับบาดเจ็บคุณพีมต้องมาหาเรื่องกับคุณแน่อีก2 วันเขาก็จะกลับมาแล้วค่ะ ประโยคนี้แหละทำให้สติสัมปชัญญะของคนึงนิดฟื้นคืนกลับมาบ้าง นภาลัยขึ้นไปชั้นบนกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งในปากของเธอตีขึ้นมาใบหน้าทางด้านซ้ายเจ็บจนชา หลังจากขึ้นชั้นบนจึงเดินเข้ามาในห้องนอนเธอจัดการล็อกประตูห้องพิงข้างบานประตูพร้อมทั้งเงยหน้าสูดลมหายใจเข้าลึกๆจากนั้นจึงเดินมาส่องกระจกในห้องน้ำทางด้านซีกซ้ายของใบหน้าบวมฉึงหน้าแดงแปรด มุมปากยังมีคราบเลือดเปรอะเปื้อน มันเป็นประสบการณ์อันน่าอับอายที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน พลันปล่อยน้ำในอ่างอาบน้ำให้เต็มไอน้ำอบอวลไปทั่วห้องน้ำอย่างรวดเร็วสายตาของเธอเบลอเล็กน้อย ร่างกายอันเหนื่อยล้าดำดิ่งสู่สายน้ำอันอบอุ่นพลันเงยหน้าหลับตาและสูดหายใจเข้าลึกๆท่ามกลางเวลาที่ไม่รู้สึกเนื้อรู้สึกตัวเธอฉุกคิดถึงคำพูดของพิมพลก่อนที่เขาจะจากไป งั้นคุณไปเถอะค่ะ ธุระเรื่องงานของคุณไม่ต้องรายงานให้ฉันทราบหรอกค่ะ นี่มันไม่ใช่การรายงานครับนี่มันเป็นเรื่องที่สามีต้องคอยบอกกล่าวกับภรรยาคนหนึ่งก่อนที่สามีคนหนึ่งจะไปไหนมาไหนเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องทั่วไปในการพูดให้ฟังทุกเรื่องจึงดำเนินการได้เป็นปกติดี ผมอยากจะถามคุณสักเรื่องคุณตกหลุมรักผมแล้วใช่ไหม คุณกลับมาแล้วฉันจะให้คำตอบคุณค่ะ ผมหวังว่าหลังจากที่ผมกลับมาในอีกไม่กี่วันจะเห็นผิวของแม่ผมอาการดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ฉันต้องพยายามอย่างแน่นอนค่ะ เธอรับปากไว้แล้วว่าจะให้คำตอบกับเขาตอนเขากลับมา รับปากหลังจากที่รอจนเขากลับมาต้องให้ผิวของแม่ของเขากลับมาดีขึ้นให้ได้อย่างแน่นอน หรือว่าคำพูดไม่กี่ประโยคของพิมพลเป็นการให้พลังแก่เธอนภาลัยรวบรวมสติอีกสักพักต้องไปวิจัยต่อ แต่ความเจ็บปวดตรงแก้มของเธอตักเตือนเธอไว้เสมอคนึงนิดเป็นผู้หญิงที่ไร้เหตุผลนภาลัยเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจแสนดีขนาดนี้เธอคิดไม่ออกจริงๆว่าคนคนหนึ่งผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้าง จึงเกิดความหม่นหมองในใจได้ถึงขนาดนี้ถึงขั้นพูดคำพูดสกปรกขนาดนั้นกับเธอเช่นนี้นภาลัยเพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อสวมใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วจึงเป่าผมให้แห้ง เส้นผมที่สยายจนสามารถปกปิดใบหน้าอันบวมแดงได้ครึ่งหนึ่ง เพื่อพิมพลเธอต้องใช้โอกาสในการรักษาในครั้งนี้รักษารอยแผลเป็นบนตัวมารดาของเขาให้หายดีให้ได้ ถ้าเวลาเลื่อนไปอีกนิดความยากในการรักษาก็จะเพิ่มมากขึ้น ชั้นล่างผ้าไหมที่ปลอบโยนคนึงนิดได้เรียบร้อยแล้วพลันใช้คำพูดเกลี้ยกล่อมเธอทุกรูปแบบไม่ให้โกรธเคืองถึงอย่างไรสุขภาพก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ตอนที่ผ้าไหมเดินผ่านประตูห้องพยาบาลพลันมองเห็นเงาที่กำลังยุ่งหัวหมุนอยู่คนเดียวนี่เธอยังไม่ได้พักผ่อนอีกเหรอ ประมาณ5 ทุ่มกว่าผ้าไหมก็ยังมองเห็นเธอยังอยู่ในนั้น เที่ยงคืนเข้าไปแล้วผ้าไหมนอนหลับไปงีบหนึ่งก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเธอเดินมาอยู่หน้าประตูห้องพยาบาลอีกครั้งในห้องไม่มีคนอยู่สักคน ผ้าไหมครุ่นคิดและค่อยๆย่องลงไปยังชั้นล่างนภาลัยเพิ่งเข้าเขามาในห้องนอนเธอใช้ครีมทาตรงบริเวณแก้มบางๆรู้สึกเสียใจอยู่บ้างถึงยังไงมันก็คือความรู้สึกเสียใจ ยังดีที่วันนี้พิมพลพาลูกๆออกไปด้วยถ้าความโกรธเคืองลามไปถึงตัวเด็กๆด้วยงั้นผลลัพธ์ที่ตามหลังมาก็ยากจะจินตนาการ อีกอย่างเมื่อเด็กๆเห็นภาพนี้แล้วคงจะสร้างเงาอันหม่นหมองที่ลึกมากในวัยเยาว์ไว้ด้วยมั้ง มีเสียงเคาะประตูแผ่วเบาดังขึ้นนภาลัยคิดว่าหูฟาดไปเองเธอหันกลับมาและใช้สายตามองทางประตูบริเวณโดยรอบเงียบสนิท ท้องฟ้ามืดสนิทแล้ว พลันมีเสียงเคาะแผ่วเบาตามมาอีก3 ครั้งเสียงดังชัดเจนมาก เธอลุกขึ้นเพื่อไปเปิดประตูไม่มีความจำเป็นต้องใส่หน้ากากอีกต่อไปแล้วถึงอย่างไรสถานะก็ถูกเปิดเผยไปแล้วนี่ พลันเปิดบานประตูจนแง้มเป็นช่องหนึ่ง ผ้าไหมนำข้าวสวยและช้อนส้อมยื่นให้ตรงด้านหน้าเธอพลันกระซิบพูดกับข้าวถูกเททิ้งหมดแล้วค่ะคุณจัดการพวกนี้เถอะค่ะ ปลายจมูกนภาลัยแสบขึ้นมาทันทีในบ้านหลังนี้มีแค่ผ้าไหมเท่านั้นที่ยังจำได้ว่าเธอยังไม่ได้กินข้าวเย็น เธอยื่นมือทั้งสองข้างออกไปรับชามและช้อนส้อมอย่างมีมารยาทเธอกล่าวขอบคุณจากหัวใจขอบคุณมากค่ะ ผ้าไหมรีบเดินผละออกไปเพราะกลัวเหลือเกินจะถูกคนึงนิดจับได้ เมื่อปิดบานประตูลงนภาลัยเดินมาหยุดทางด้านหน้าเคาน์เตอร์หน้าโซฟาเธอนั่งคุกเข่าจัดการวางชามลงบนโต๊ะอย่างแผ่วเบาและยัดข้าวสวยอันเย็นชืดชามนี้หมด เธอรู้สึกว่าอร่อยเป็นพิเศษยังอร่อยกว่าการกินเนื้อสัตว์อีกเนื่องด้วยอาการหิวโหยจริงๆบทที่158เรื่องนี้จะทำให้ยานีดีใจได้ยังไง มหานครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา สถาปัตยกรรมคฤหาสน์ปราสาทที่ใช้เม็ดเงินในการก่อสร้าง500ล้านเจ้าของคฤหาสน์ก็คือคุณเอ็ด พิมพลกับยานีพาเด็กๆมาพักที่นี่ซึ่งจัดเตรียมไว้แล้วนี่เป็นการรองรับระดับ VIP สุดหรูมากๆคฤหาสน์ติดเขามีน้ำไหลผ่านด้านหน้าสภาพแวดล้อมงดงามมีเสน่ห์ท่วมท้น สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างหรูหรามีสระว่ายน้ำกลางแจ้ง5แห่งภูมิประเทศอันหลากหลายลานโบว์ลิ่งและสนามยิงปืนในร่มอันโดดเด่นเป็นพิเศษคูน้ำสายหนึ่งที่ล้อมรอบตัวคฤหาสน์สามารถล่องเรือเที่ยวได้ในยามว่าง คุณพีมครับทางนี้เป็นห้องนอนคุณสามารถเลือกได้ตามสบายพ่อบ้านผมสีทองจมูกโด่งเป็นสันใช้ภาษาไทยในการแนะนำอย่างคล่องแคล่วทางนี้มีห้องนอนสำหรับเด็กแต่ละห้องยังมีการตกแต่งไม่เหมือนกัน ผมจะนอนกับป่าปี ผมก็จะนอนกับป่าปีเหมือนกัน แชมป์กับขวัญข้าวจับมือของพิมพลทางซ้ายคนทางขวาคนและแสดงความคิดจากใจของตนเองอย่างกล้าหาญ เสียงเด็กออดอ้อนหน้าตาอันน่ารักน่าเอ็นดูสะอาดหมดจดจนเรียกความสนใจจากทุกคน ฝีเท้าของพิมพลช้าลงเขาจับมือเด็กๆเอาไว้และแสดงความรักอย่างเต็มเปี่ยมตกลงครับคืนนี้นอนกับป่าปีนะป่าปีจะเล่านิทานให้พวกหนูฟัง ดีจังเลยผมจะฟังนิทานหมาป่ากับกระต่ายครับ หนูจะฟังนิทานนางฟ้าดวงจันทร์ค่ะ ได้หมดเลยครับลูกพิมพลรับปากแล้ว สีหน้ายานีแข็งทื่อน่ารำคาญชะมัดเลย พ่อบ้านและบ่าวรับใช้ที่ยืนเข้าแถวยาวเริ่มกระซิบกระซาบคอยชื่นชมไม่หยุดปาก นึกไม่ถึงเลยว่าคุณพีมจะมีลูกโตขนาดนี้แล้วหน้าตาดีจริงๆตอนคุณพีมอยู่กับเด็กๆช่างอ่อนโยนมากจริงๆคุณพีมเป็นพ่อที่ดีเป็นลูกของเขาต้องมีความสุขมากแน่ๆเป็นผู้หญิงของเขาก็คงมีความสุขกว่ามั้ง เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ยานีรู้สึกอายและหงุดหงิดทำเหมือนเธอเป็นอากาศธาตุหรือยังไง พ่อบ้านคนที่อยู่ทางด้านหลังของพวกเขาจึงเอ่ยถามอย่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยคุณพีมทำไมคุณไม่พานายหญิงน้อยมาด้วยล่ะครับลูกหน้าตาดีขนาดนี้นายหญิงน้อยต้องสวยมากแน่ๆเลยครับ คุณแม่ผมยุ่งมากเลยครับแชมป์บอกทุกคนอย่างอดใจไม่อยู่หมามีเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกใบนี้เลยเธอสวยกว่านางฟ้าอีกนะครับ ตอนที่หมามีหนูยิ้มนะคะสวยมากๆเลยค่ะรูปร่างก็ดีด้วยขวัญข้าวพูดอย่างโอ้อวด เรื่องนี้ทำให้ทุกคนต่างรอคอยคุณนายนพาเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม คุณพีมต่อไปถ้าคุณมาที่คฤหาสน์อีกต้องพาภรรยามาด้วยนะครับ โอเคต้องพามาแน่นอนครับใบหน้าพิมพลเปื้อนรอยยิ้มน้ำเสียงอ่อนโยน ยานีหน้าตาสวยสดงดงามสง่างามที่อยู่ข้างกายพิมพลแท้ๆแต่กลับถูกทุกคนเพิกเฉยใส่แทนราวกับเป็นคนนอกที่มายืนขวางหูขวางตาโดยสิ้นเชิง ประเด็นสำคัญกลับถูกผู้หญิงที่ไม่ได้มาด้วยแย่งไปจนหมด ในฐานะที่เป็นรองประธาน TM Group จะให้เธอสงบสติอารมณ์ได้ยังไงได้แต่กลืนความโกรธเคืองลงท้องแทน ยานีหมดอารมณ์จึงเลือกห้องโม่ๆมาสักห้องพอเข้าห้องแล้วก็ปิดประตูทันทีเป็นการกั้นกับโลกด้านนอกอย่างสิ้นเชิง เชอะพลางนำกระเป๋าเขวี้ยงลงบนเตียง แม้ว่าแสงสว่างภายในห้องจะยอดเยี่ยมมากการตกแต่งอย่างประณีตบรรจงช่างโดดเด่นเฉพาะตัว เธอก็ไม่มีกระจิกกระใจมามองสักนิด ร่างกายใกล้จะระเบิดอยู่รอมร่อ เดิมที่เป็นการเดินทางของคนสองคนแท้ๆปรากฏว่าเขายังจะเหน็บลูกมาด้วยเหรอเนี่ย ขนาดโอกาสที่จะเกลี้ยกล่อมไม่ให้เขาพาลูกมาด้วยยังไม่มีเลยกระทั่งเครื่องบินส่วนตัวลอยอยู่น่านฟ้าสากลเหนือมหาสมุทรแปซิฟิกนั่นแหละพอเด็กๆตื่นขึ้นมาแล้วตะโกนหาป่าปีนั่นแหละเธอถึงได้รู้เรื่องนี้ ตลอดทางอารมณ์ของยานีทรมานมากเหมือนกับกลืนแมลงวันลงท้องไปสองตัวอย่างนั้นเลย เมื่อเดินมาถึงตู้เก็บไวน์เธอหยิบวอดก้ากับแก้วไวน์ขึ้นมา จากนั้นจึงรินเหล้าลงด้วยความช่ำชองและเงยหน้าขึ้นเพื่อถอนหายใจยาวๆ หัวคิ้วขมวดไว้แน่นเมื่อเอามาเปรียบเทียบกับความรู้สึกมวนท้องหัวใจของเธอยิ่งทรมานมากกว่า มีเด็กๆอยู่ตารางของเธอต่อจากนี้ก็ไร้ความหวังสักนิด ดวงจันทร์เต็มดวงนวลผ่องประดับอยู่บนยอดไม้ณรีพาเบวิลล่า เมืองไนกา ประดับอยู่บนประตูห้องของรมิตานภาลัยนอนอยู่บนเตียงแต่ไม่ได้ปิดไฟในห้อง แสงจันทร์ทางด้านนอกทอประกายเข้ามาส่องชามเซรามิกใบนั้นที่อยู่บนโต๊ะไม่หลงเหลือเม็ดข้าวในชามสักเม็ด เธอนอนตะแคงความรู้สึกเจ็บปวดบริเวณแก้มยังคงแสดงให้เห็นอย่างชัดเจน พลางค่อยๆดำดิ่งสู่ห้วงความฝัน ดินแดนแห่งความฝันอันไกลโพ้น ไกลแสนไกลถึงขนาดภาพเหล่านั้นเป็นภาพเก่าสีเหลืองขุ่นขนาดพระอาทิตย์ยังเป็นสีเหลืองฝุ่นละอองสีเหลืองลอยฟุ้งอยู่ในอากาศนภาเครื่องดื่มขวดนี้ฉันให้เธอเป็นรสสตรอเบอรี่ที่เธอโปรดปรานที่สุด ขอบคุณค่ะพี่สาว ปีนั้นเธออายุ5 ขวบจึงรับเครื่องดื่มและเอาหลอดใส่ลงไปอย่างไร้การระวังตัวแถมยังดูดไปหลายอึกด้วยความรู้สึกดีใจอร่อยจังเลยค่ะ บทที่159ใส่หัวไปไล่แล้วยังไม่ยอมไปอีก พ่อป่วยหนักนอนอยู่ที่โรงพยาบาลฉันเพิ่งได้รับโทรศัพท์จากแม่ พี่สาวคนสวยทำหน้าเคร่งเครียด เธอจะไปโรงพยาบาลก่อนไหม พ่อบอกว่าอยากเจอเธอมาก พ่อเหรอ เธอเบิกตาโตด้วยความประหลาดใจและร้อนใจเป็นพิเศษ ทำไมพ่อป่วยล่ะ อาการหนักไหม เธอไปดูก็จะรู้เองแหละพี่สาวเรียกรถให้เธอหนึ่งคัน เดี๋ยวพอถึงโรงพยาบาลคนขับจะเรียกเธอลงจากรถเองหมามีรอเธออยู่หน้าประตูแล้ว เมื่อประตูเปิดเธอถูกผลักขึ้นรถอย่างไม่รู้เรื่องรู้ราว พี่ไม่มีการรอให้เธอได้ถามอะไรรถยนต์ก็สตาร์ทและมุ่งหน้าขับออกมา วันนั้นในดินแดนแห่งความฝันเป็นวันที่พระอาทิตย์สดใสเหมือนกับความทรงจำทุกกระเบียดนิ้วจนแสงทำให้คนเกิดอาการมึนหัว การนั่งรถตำแหน่งเบาะหลังเธอเริ่มง่วงนอนเครื่องดื่มที่อยู่ในมือหล่นบนรถ เวลาที่ตื่นขึ้นมาอีกครั้งท้องฟ้าก็มืดลงแล้ว ส่วนเธอ ยังคงอยู่ในรถ รถยนต์ขับมุ่งหน้าจนรถโยกไปมา อาศัยแสงสว่างของดวงจันทร์เธอมองเห็นภาพวิวทิวทัศน์นอกหน้าต่างได้อย่างชัดเจนเส้นทางเล็กๆบนภูเขาที่เป็นหลุมเป็นบ่อมีต้นอ้อขึ้นสูงอยู่สองข้างทางที่นี่มันที่ไหนเนี่ย คุณลุงจอดรถหนูจะกลับบ้าน คุณลุงขับรถมาผิดทางหนูจะไปโรงพยาบาลพ่อหนูป่วยอยู่ คุณลุงจอดรถจอดรถเดี๋ยวนี้ ในดินแดนแห่งความฝันเธอมีอายุแค่5 ขวบเองตะโกนแหกปากเต็มที่แต่ไร้การช่วยเหลือ ทว่าคนขับรถคันนั้นเหมือนเป็นคนหูหนวกหัวเอาแต่จับพวงมาลัยและเหยียบคันเร่งตลอดไร้ปฏิกิริยาตอบสนองสักนิด บนเตียงนอนเตียงหนึ่งภายในรีพันเบ วิลล่า บริเวณหน้าผากของนภาลัยมีเม็ดเหงื่อเย็นๆผุดขึ้นมาร่างกายคล้ายถูกมัดไว้แน่นทำยังไงก็ไม่สามารถดิ้นให้หลุดจากความฝันได้สักที จอดรถจอดรถเธอตะโกนกู่ร้องโดยไร้การช่วยเหลืออย่างสิ้นความหวัง ทันใดนั้นพลันสะดุ้งโหยงลืมตาขึ้นนภาลัยหายใจหอบ จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นครั้งที่เท่าไหร่ที่เกิดอาการสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจแบบนี้จากความฝัน เธอชินแล้วแหละและไม่ได้หยิบโทรศัพท์มาดูเวลาหรือปาดเหงื่อตรงหน้าผากออก เมื่อหลับตาลงอีกครั้งภาพความทรงจำที่ฝังอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดก็ฉายซ้ำในหัวสมองครั้งแล้วครั้งเล่า เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น หลังจากคนึงนิดตื่นนอนอารมณ์ยังคงย่ำแย่เช่นเดิมสีหน้าทุกข์ระทมมาก ผ้าไหมคอยปรนนิบัติอยู่ทางด้านข้างและคอยพูดเกลี้ยกล่อมอยู่ตลอดคุณนายในเมื่อเธอเป็นคนที่คุณพิมพ์ใส่มากไม่ว่าคุณจะโกรธเคืองยังไงวันนี้ลงมือกับเธออีกไม่ได้แล้วนะคะ สมน้ำหน้ามันคนึงนิดนั่งอยู่ด้านหน้าโต๊ะเครื่องแป้งเธอใส่หน้ากากอยู่ ผ้าไหมหวีผมให้เธอเสร็จเรียบร้อย จังหวะที่บานประตูเปิดนภาลัยที่แต่งหน้าเพื่อกลบเกลื่อนอาการเหนื่อยล้าต่อหน้าสายตาของทั้งสองคนบริเวณแก้มบวมเปล่งเล็กน้อย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอไปยืนอยู่หน้าประตูตั้งแต่ตอนไหน ผ้าไหมไม่กล้าจะเรียกเธอว่าคุณนายน้อยต่อหน้าคุณนายกระทั่งไม่กล้าทักทายด้วยซ้ำเพียงแค่ยืนอยู่ทางด้านข้างๆตอนคนึงนิดเห็นนภาลัยนั้นดวงตาฉายความเย็นชาเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม เธอเดินผ่านข้างตัวนภาลัยกระทั่งทำเป็นมองไม่เห็นเธอและเดินลงไปบันไดทันที คุณนายคะนภาลัยหันตัวเดินตาม ผ้าไหมก็เดินตามไปทุกคนลงชั้นล่างพร้อมกัน คุณนายคะรบกวนให้เวลา3 นาทีเพื่อฟังคำอธิบายจากฉันหน่อยค่ะนภาลัยเดินตามมาหยุดด้านหน้าโซฟา คนึงนิดนั่งลงบนโซฟานั่งจัดระเบียบถุงมือสีขาวอย่างสบายใจไม่จำเป็นแล้วแหละน้ำเสียงเย็นเฉียบได้ขนาดไหนก็ถึงขั้นนั้นแหละคำอธิบายของแกในวันนี้ก็แค่การใช้ความคิดทั้งคืนเพื่อปกปิดเท่านั้นเอง ทำไมคุณถึงไม่ยอมเชื่อมั่นคนึงคะเธอซักถามเสียงเบาไร้การตำหนิมีแต่ความอดทนอย่างเต็มเปี่ยมทำร้ายร่างกายของตัวคุณเองทำไมถึงไม่ยอมช่วยตัวเองบ้างบางทีฉันอาจจะช่วยรักษาคุณให้หายขาดได้นะคะ ไสหัวไปคนึงนิดช้อนดวงตาในตาเต็มเปี่ยมไปด้วยอาการขยะแขยงไม่เคยพบเคยเจอคนที่หน้าด้านหน้าทนแบบนี้อย่างแกเลยไล่แล้วก็ยังไม่ยอมไป ใบหน้าพลายบวมจนแดงก่ำพลันอธิบายอย่างถ่อมตนหนูคือรมิตาเป็นอาจารย์ของกรินนี่คืออีเมลของหนูระหว่างที่กำลังพูดอยู่จึงหยิบโทรศัพท์ยื่นมาทางด้านหน้าของเธอ บทที่160คุณนายนิดเปลี่ยนท่าที ที่อยู่อีเมลนี้ก็ยังเขียนไว้อยู่บนเว็บไซต์วิกิพีเดียหลังจากผ่านการรับรองแล้วของพวกนี้ล้วนเป็นบัตรเชิญที่ผู้นำแวดวงทางการแพทย์ส่งมาให้หนูค่ะท้ายจดหมายยังมีตราประทับด้วยเหตุผลส่วนตัวหนูจึงไม่เข้าร่วมกิจกรรมคุณสามารถเปิดอ่านได้ทุกฉบับสิ่งเหล่านี้จะเป็นหลักฐานเพื่อพิสูจน์ตัวตนของฉันทั้งหมดค่ะคนึงนิดเบนหน้าหนีไม่มองโทรศัพท์เธอด้วยซ้ำ ทว่าผ้าไหมรีบรับโทรศัพท์ทันควันและนำมาวางทางด้านหน้าของคุณนายคุณนายคะเธอเองชำเลืองมองดูเช่นกันคือคุณหมอรมิตาจริงๆด้วยค่ะ ดวงตาคนึงนิดฉายแวบอะไรบางอย่างแต่เธอก็สงบสติอารมณ์ได้รวดเร็วมากในตาเหล่มองหน้าจอโทรศัพท์อย่างเย็นชาแวบหนึ่ง ไม่มีใครคาดเดาออกว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่เพราะว่าสภาพอารมณ์ไร้การเปลี่ยนแปลงแม้แต่น้อย สภาพผิวของท่านจะถ่วงเวลาอีกไม่ได้แล้วค่ะณภาลัยพูดตามความจริงหนูไม่ได้โกหกท่านเลยถ้าขืนปล่อยทิ้งไว้อีกครึ่งปีการรักษาก็จะซับซ้อนมากขึ้นอีกเท่าตัวแต่ว่าตอนนี้หนูมีความชำนาญมากต้องรักษาท่านให้หายดีแน่นอนค่ะ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกไฟคลอกมาหลายปีเป็นผู้หญิงที่มีความฝันว่าอยากจะเต้นรำเธอยอมทิ้งลูกชายโดยใช้การฆ่าตัวตายแล้วจะไม่อยากฟื้นฟูดังเดิมได้ยังไง แต่คนึงนิดไม่ชอบขี้หน้านภาลัยกระทั่งรังเกียจมากเลยทีเดียว ถ้าไม่มีเธอพิมพลก็คงแต่งงานกับยานีแล้ว ในหัวสมองของเธอฉายความคิดหนึ่งแวบขึ้นมา เธอใช้โอกาสนี้ในการทรมานนางเด็กบ้านป่าเมืองเถื่อนคนนี้ทรมานจนเธอยอมจากไป ดังนั้นคนึงนิดยื่นมือออกมากั้นโทรศัพท์ที่ผ้าไหมยื่นมาให้ตรงหน้าส่งเสียงฮึดฮัมในลำคอและลุกขึ้นยืนโดยใช้สายตากวาดมองอย่างไร้ความรู้สึกหล่อนรู้ไหมว่าคนอายุอย่างฉันเกลียดเรื่องอะไรมากที่สุด เธอไม่กล้าตอบโต้ เมื่อเห็นในตาคนึงนิดยิ่งเย็นเฉียบมากขึ้นกว่าเดิมการโกหกฉันเกลียดการโกหกที่สุดณภาลัยทราบดีพ่อของพิมพลเคยนอกลู่นอกทางและโกหกกับเธอครั้งใหญ่หลวงมาก แต่แกปั่นหัวฉันอยู่ตลอดเธอก้าวมาทางด้านหน้าเรื่อยๆกระทั่งเดินมาหยุดระยะห่างจากณภาลัยแค่คืบเดียวแกว่าฉันควรจะโกรธไหมล่ะ ขอโทษค่ะณภาลัยขอโทษจากใจจริงอารมณ์สับสนมากคนึงนิดจ้องมองใบหน้าเล็กๆของเธอยอมรับจริงๆว่าเด็กคนนี้สวยจนทำให้คนตกใจราวกับความสวยสะพรั่งดั่งดอกไม้งาม ทว่าผู้หญิงเฉกเช่นนี้เล่ห์กลยิ่งลึกล้ำมากขึ้น แกไม่ต้องพูดว่าขอโทษแล้วคนึงนิดทำเสียงสูงปรี๊ดทันทีต้องการให้ฉันรักษาให้ได้ใช่ไหมแต่แกต้องรับปากกับข้อตกลงของฉันด้วย คุณพูดมาเถอะค่ะ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปแกต้องทำอาหารคนึงนิดพูดแกต้องล้างจานถูบ้านงานที่แม่บ้านของเราทำแกต้องเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด นี่มันเป็นเงื่อนไขประสาทแดกอะไรเนี่ยณภาลัยตกในภวังค์อยู่ชั่วอึดใจตั้งใจทรมานเธอชัดๆส่วนเวลาที่เหลือแกค่อยไปพัฒนายาต่อคนึงนิดเน้นทุกถ้อยคำยังไงเสียฉันไม่หวังให้แกหยุดไม่หวังให้แกได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ขนาดผ้าไหมก็ตกใจตาม ยังมีอีกถ้าแกกล้าเสนอหน้าไปบอกพิมพลฉันจะลงมือกับลูกของแกให้แกรีบไสหัวออกไปจากบ้านนี้เร็วขึ้นกว่าเดิมณภาลัยรู้สึกว่าเธอเปลี่ยนท่าทีไปมากจนน่ากลัวเหลือเกินกระทั่งไร้สติปัญญาไปเลย คำขอร้องของฉันที่เสนอไปแกจะตกลงไหมตอนนี้คนึงนิดต้องการคำตอบที่แน่ชัดณภาลัยพยักหน้าเพื่อต้องการทำตามสัญญาที่ตนเองได้ให้ไว้กับพิมพลได้ค่ะวินาทีนั้นเธอจึงรู้ตัวว่าตนเองหลงรักพิมพลและอยากจะช่วยให้เขาสมปรารถนาอันแรงกล้าที่สุดในชีวิตของเขาด้วย ผ้าไหมหล่อนไปบอกกับคนในครัวด้วยนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปให้เธอทำอาหารทั้งสามมื้อคนึงนิดนั่งลงบนโซฟาอยากจะเป็นสะใภ้ของตระกูลกงพลีต้องเก่งรอบด้านตระกูลกงพลีไม่ต้องการพวกมีดีแค่หน้าตาอย่างเดียว ฉันจะไปทำอาหารเช้ากะณภาลัยเดินมุ่งหน้าไปยังห้องครัวเธอมีความคิดเดียวอยู่ในใจรักษาเธอให้หายดี โดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนึงนิดชอบอะไร เธอมองเห็นมะเขือเทศในครัวจึงคิดจะบะหมี่ให้เธอทาน ในเมื่อเธอทำบะหมี่ซุปมะเขือเทศใส่ไข่ไก่อร่อยจนหาคู่ต่อสู้ในหมู่บ้านสไลด์ไม่ได้สักคนขนาดพิมพลเองก็ชอบกินมาก เธอจึงตั้งใจทำบะหมี่ออกมาหนึ่งชามตอนที่ยกขึ้นมาเสิร์ฟที่โต๊ะก็คอยระมัดระวังเป็นพิเศษผ้าไหมคอยประคองคนึงนิดเดินเข้ามา เมื่อเห็นบะหมี่เธอทำหน้าไม่พอใจทันทีแกคลุกตัวอยู่ในห้องครัวมาตั้งนานทำได้แค่บะหมี่ถ้วยเดียวเนี่ยนะ จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ